สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นงานสงกรานต์ปีใหม่ของวัดมอญนะคะ วัดประดิษฐาราม งานของเรามีตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 นะคะ วันนี้เป็นวันแรกค่ะ น้องยูกินะคะ เป็นลูกหลานของบ้านเราจะมีการแสดง วันนี้น้องจะแสดงมโนราค่ะ งานของเราอย่างที่บอกนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 พรุ่งนี้วันที่ 2 วันที่ 3 ยังมีการแสดง มีดนตรี มีการละเล่นต่างๆ มีอาหารหลาย ๆ อย่างนะคะ รสชาติเป็นเลิศนะคะ ขอเชิญทุกๆท่านมาชมงานนะคะ ส่วนวันที่ 4 ค่ะ เราจะมีการเล่นสะบ้านะคะ ขอเชิญมาชมนะคะ มีทั้งสะบ้ารำมีทั้งสะบ้าทอยนะคะ ส่วนวันที่ 5 ค่ะ เราจะแห่หลวงพ่อนะคะ ออกมาจากโบสถ์ยังไงแล้วขอเชิญชวนทุกๆท่านมาเที่ยวงาน วัดมอญของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
เป่าลูกลอยถูกนกตกพลอยแยกกันพลู